กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอยู่ผมซีวาดอีกแล้ว วันนี้ซีวาดมา Loi Krathong นะครับกับไส้เกมเจริญศรีนั่นเอง ก็เป็นบรรยากาศ เรียกว่าไงดีวะ บ้านนอกบ้านนอกแล้วกันนะครับ
โอ้พออกสน
กับผมก็ ข้างหน้าเราก็เป็นแผงของเล่นเลยไปนู่นก็เป็น
เบิ่งพญโขงพญโขง
ปะโป่งนะครับอะไร
นึกว่าผู้ใด
ไหน
ตัวแทนรับมอบนะครับผม
ผูกหัวก็มากาดหัว
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลย
อ๋อคุณ
คุณครู
ครับผม
คุณครูโขงนั่นเอง
มากับเมีย
อ๋อมากับภรรยา
เป็นมองเข้าสองรอบแล้ว
โอเคครับเดี๋ยว อ่า ผมจะพาเดินชมงานแบบบ้านนอกบ้านนอกแล้วกัน
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านวิชัยนะครับอำเภอสงฆ์นะครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลพุทธไทยสงฆ์นะครับผม
นะครับ ไป ไปหาอาจารย์โขงก่อน <laughs> ครับนี่ก็เป็นโซนเด็กนะครับ อันนี้คือรถไฟนะครับ เย็ดเคมีไฟออกจริงๆด้วย <laughs> นี่สิครับเขาถึงเรียกว่ารถไฟ คนแม่มามีไฟด้วย อ่าเนี่ยก็บ้านลูกโป่งเดี๋ยวเรามาดูปลาโป่งกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย
ยณัทราพุทธไทยสงฆ์
เดี๋ยวน้องๆรอรอรับเลย
น้องๆรอรับรางวัลสักครู่นะคะอย่าเพิ่งลงค่ะขอเชิญขอกราบเรียนเชิญนะคะท่าน เฉลิมชัยปัสสานะคะเลขานุการสภาเทศบาลตำบลพุทไธสงขึ้นมามอบรางวัลเพื่อเป็นการ ขอบคุณน้องๆที่มาแสดง หน้าเวทีอันสวยงามให้เราชาวพุทไธสงได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ครับ ครับเป็นกำลังใจให้น้องๆหนูๆนะครับ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับที่มีความสามารถของเรานะครับผม ท่านสำราญเทพไทยอำนวยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ
หลังจากที่ผิดหวังว่าว กับลูกดอกนะครับเราต้องมาหาอะไรกินกันปลอบใจนะครับ
ที่เหลือก็ท่านพงษ์นรินทร์นะครับนินจันทร์ติดภารกิจนะครับท่านเย็นตาครูวันนะครับท่านสิงหชัยผ่องบุรุษแล้วก็ท่านนิยมวัฒนาการนะครับยังติดภารกิจอยู่นะครับ
นี่เลย ไม้เท่าไหร่อ่ะ ไม้ละห้าบาท ห้าบาทไปเลยครับ
แล้วท่านต่อไปนะครับ ท่านวัชรินทร์อุนาลีนะครับปลัดเทศบาลครับปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลพุทธไทยสงฆ์นะครับผม
เอามา นี่สิกินว่าเบอร์ดอก ยีกินด้วยไหมล่ะ โอ้โหรู้สึกว่าแมลงจะเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ จะมอบนะครับใบประกาศกิตติคุณนะครับให้ท่านผู้บริจาคพอดีวันนี้มาหนึ่งท่านนะครับ
โอ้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  อ่ะแล้วแต่
เดี๋ยวที่เหลือก็จะค่อยมอบให้ เรียนเชิญท่านปลัดวัชดุนาริเลครับมอบนะครับไปประกาศเกียรติคุณนะครับให้
หลบแมงครับแมงแมงโคตรเยอะเลย
ท่านสุรศักดิ์ลิ้มวิไลกุลนะครับมาถึงแล้วก็จะทำพิธีนะครับเข้าสู่พิธีการนะครับต่อไปจะมอบหน้าที่ให้ท่านณัฐวุฒินะครับทำหน้าที่พิธีกร็ต่อไป
เย ด โคตรหอมเลยครับ
ท่านเดียว
ได้กับแก้มแล้วเราเย็นนี้ เยี่ยม กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ <laughs> ตะกี้เราไปซื้อปลาหมึกปิ้งมานะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีปลาหมึกปิ้งมาแก้มแล้ว ทำยังไงถึงจะมีของมากินคู่ปลาหมึกปิ้งนะครับ <laughs> ผมเลยกลับไปปาโป่งต่อครับ หมดไม่เยอะครับ หมดไปสองสามร้อย Zhevass มึงเอาตุ๊กตามาอวดกันเลยไม่ใช่ครับหน้าอย่าง Zhevass เหล้ากลมนึงเลยโอ้เหล้ากลมนึงก็กินได้วันเดียวครับ นี่ครับดอกละร้อย <laughs> อันนี้อันนี้ได้มาได้มาแถมมา <laughs> แล้วก็นี่ครับ แกะให้ดูเลยเดี๋ยวว่า Zhevass คนนี้ขี้ตัว <laughs> โอเคครับโชคดีมากวันนี้โชคหมานมากไม่หมานหรอกครับความจริงก็หมดไปหลายร้อยอยู่ <laughs>